สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้พิมพ์มาเออพิมพ์มีเมนูมาเสนอนะวันนี้พิมพ์ทำยำข้าวปุ้นอุ้ยน่ากินมากอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เมื่อเมื่อวันก่อนพิมพ์ไปร้านไทยมาก็เลยได้อืม เออเขาเรียกอะไรนะ เออ ก็เรียกอะไรอ่ะพิมพ์จำไม่ได้อีกแล้วน่ะอืมใส้อั๋วใส้อั๋วนะคะ อุ้ยน่ากินมากเลย ขอประเดิมก่อนได้ไหมอ่ะมาดีกว่าเดี๋ยวพึ่งเลยก่อน มากินกันดีกว่าไม่ต้องประเดิมละกินกันดีกว่าหิวหิวด้วยแล้วนะคะแล้วก็ พิมพ์เชิญเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะมาชมกันนะคะมาชมกันกินแล้วถ้าใครอยากจะทานไปพร้อมกับพิมพ์นะคะเอาข้าวมาเลยเอาข้าวมากินด้วยกันนะคะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะเผื่อจะมีคลิปดีๆต่อไป ไม่ต้องเผื่อแล้วค่ะมีแน่นอนนะคะ โอเคเรามาทานกันเลย ประเดิม เริ่มต้น ไม่อยากเริ่มเลยดูพริกสิ พริกหลายเม็ด น่าจะเผ็ดน่าดูวันนี้ ขอกินประเดิมก่อนนะคะ อืม ประเดิมเคลือบกระเพาะ เอาเรื่องเหมือนกัน ใส้อั่วนะคะ ใส้อั่วอร่อยมาก อร่อยเวอร์วังมาก วันนี้พิมพ์มีผักสลัดนะคะ ไม่มีอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่าพิมพ์ไม่ได้ยังไม่ได้ไปอัสดานะคะ ก็เลยมีเท่าที่กินนะคะแล้วก็มี cucumber ด้วยนะ หั่นไตบ้างแล้วล่ะ คิดถึงคิดถึงขนมจีนมากเพราะว่า เพราะไม่ได้กินมาสักพักได้แล้วไม่ได้ไปร้านไทย ช่วงนี้แฟนเร่งทำงานให้จบนะคะก่อนที่จะหยุดยาวคริสต์มาสเอ่อสองอาทิตย์กว่าๆนะคะ เหมือนว่าพิมจะจะเวฟย่างเอ้ยจะเวฟนานไปนิดนึงเหมือนมันจะแข็งๆหน่อย แต่ความอร่อยยังเหมือนเดิมนะ อร่อยมาก รู้สึกว่าสีสันในในกล้องนี้จะจืดมากเลยแต่ว่า เผ็ดมากนะดูน้ำตาเริ่มมาเนี่ย หลายเม็ดมาก เผ็ดค่ะ วันนี้เด็กยังไม่มาป่วนเลยนะคะ อยู่หน้าอยู่หน้าบ้านนี่แหละ แต่ว่ามีเด็กคนหนึ่งรอเรียกละ โอ้ เผ็ด เด็กน้อยมาป่วนแล้วนะคะ เด็กน้อยมาแล้ว You want to say hello ลูก
Yeah.
Come on. Come on, say hello to hello to my friend.
Hello. Hello. Oh, sorry. Hello.
อืม อืม Say hello ลูก Hello everybody.
Hello.
Everyone.
Hello.
Don't forget to
That take a two.
subscribe
Sixty-five.
Mommy Channel.
Hello, Mommy Channel.
<laughs> Good girl, look, and like
That.
and share.
Ah.
Mm. And press the bell. Ding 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 ding. Ding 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 ding. <laughs> กินได้ลูกยังไม่เผ็ด ไม่ได้มีแวะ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  อืมกินไปละกินหัวไปละลูกสาว จะได้กินดีไหมคะเนี่ย เผ็ดด้วยเรื่องของเรื่อง อืม อืม Good girl ลูก ค่อยๆกินลูก กัดด้วยอืมชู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  มีเด็กน้อยมากินเป็นเพื่อนแล้วนะคะตอนนี้เราเป็นเพื่อนกินด้วยเพิ่มคนนึงนะคะ พี่สีวาเสียงดัง ก็แต่ไปลูกเดี๋ยวโดนตา ขออนุญาตเขี่ยพริกได้ไหมอ่ะ เผ็ดมากเลย ไม่ properly ลูกชูชู properly โอ้เผ็ดเผ็ด วันนี้เผ็ดกินเอ่อใส่พริกเยอะไปหน่อย อืม อืม เผ็ดมาก รอบนี้พิมกินไม่หมดแน่เลย ดูปากเลยเริ่มเบลอแล้ว กินเผ็ดเลยปากเบลอทุกที แล้ว cucumber อยู่ไปไหนหืม
Oh, here. Look,
อื
those.
ม cucumber on the floor.
Mama, Oh,
อืม Oh no, it's spicy ลูก Don't touch it. Okay.
Poo, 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 poo.
เผ็ดมาก เผ็ดมากเพื่อนๆ ไม่ไหวละ เผ็ดมาก อืม อย่างนี้จะพอแล้วลูก ไม่ไหวแล้วจ้ะ เผ็ด อืม โอเค โอเค เดี๋ยวต้องไปแล้วค่ะ วันนี้ไม่ไหวแล้ว เผ็ดมากมากเลย ดู ดูปากเนี่ยเบลอแล้ว เผ็ด เผ็ดแล้วปาก ปากพิมพ์จะเบลอนะคะ เวลาเผ็ดอะ
Mm.
โอเคลูก โอเค แต่ก่อน ก่อนอื่นก่อนไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์พิมพ์ด้วยนะนะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็จะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะ น้ำตาเริ่มมาแล้วค่ะ good girl นะคะลูก อืม โอ้ good girl ลูก good girl เอ่อ you want to say thank you so much?
Mommy.
Yeah, thank you so much to see, to watching my channel, to watching my mommy channel.
Yeah.
Yeah, and see you next time.
See you.
Bye bye.
Bye bye.
Mwah.
Um,
We love you.
I love you.
<laughs> I love you so much, my girl. มีปากปาก too spicy อืมบ๊ายบายค่ะ
Bye bye. Yeah.
Yeah.
Yeah.